แน่นอนรถเมย์เป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้มาในนามของมาดามฟิน แล้วเราก็ไม่เคยเห็นรถเมย์ออกเลยในรายการไปพูดถึงอะไรไหมล่ะ
ครับไม่เคย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยนาง
เลย
never จริงๆ
อืม
ไม่เคยเลย ครั้งแรกที่รู้จักมาดามฟินเพราะว่ามาดามฟินไปตลาดสด เสร็จปั๊บเนี่ยพอไปปั๊บทุกครั้งในการไป
ค่ะ
เราจะมีโอกาสได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์
เออ
ถูก
ต่างๆพอได้กลับบ้านมาเสร็จปั๊บแล้วก็ใช้สิคะ
ค่ะ
อืม
ลองเพราะจริงๆเราได้กลิ่นหรือว่าอะไรทุก
ลองเลย
อืม
อย่างตั้งแต่การที่เรานั่ง
ฮะ
น่าถูก
พูดคุยกันอยู่แล้ว ก็เลยเอากลับบ้านไปแล้วปรากฏใช้แล้ว happy เฉยเลยชอบนะคะรถเมย์จะมีขวดหนึ่งเนี่ยที่ใส่กระเป๋าเดินทางไว้
อืม ครับ
ส่วนอีกขวดหนึ่งเป็นสีดำเป็น Fin in Black
ฟินเป็นแบล็ค
เป็นแบบ
ก็จะวางเอาไว้ที่บ้าน
เฮ้ยสิ่งหนึ่งเมื่อคุณใช้ปุ๊บเมื่อมีคนชมคุณมากขึ้นแฟนเริ่มบอกเฮ้ยมันคืออะไร
คือเอาจริงๆไงอย่างนี้ เมื่อก่อนหน้านี้เท้าความกลับไปรถเมย์เป็นคนไม่ได้ใช้น้ำหอม แต่ก่อนนะคะตั้งแต่เริ่มเข้าวงการใหม่ๆ
อ่า อ่า
เป็นคนทาครีม เป็นคนชอบทาโลชั่นเคยเล่นละครกับกันตาถาวรไอ้กันชอบบ่นหนู
อ่า อ่า
บอกว่ารถเมย์อะไรวะแบบเนี่ยทาครีมเดี๋ยวก็ทาครีมเวลาเล่นละครมันมีฉากกระชากจับมือมัน
มันลื่น
อ่า
ลื่นมันลื่น
มันลื่นจับไม่ติด
เป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
จนอยู่มาวันหนึงก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือว่าแบบเราเปลี่ยนอะไรในชีวิตที่มันดูง่ายขึ้นไหมก็เลยเริ่มมาแบบลองใช้น้ำหอมดู เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกแบบกลิ่นน้ำหอมมันจะฉุน บางทีแบบ counter brand ที่หมาม้าใช้อย่างเงี้ยเวลาเราได้กลิ่นนะเราก็จะ
อ่า
อืม
รู้สึกแบบม้ามันฉุนมากเลยบางทีหนูนั่งอยู่ข้างๆหนูเวียนหัวหนูเวียนหัว รู้ว่าดีแต่บางทีเนี่ยอาจจะไม่พอดีกับเรา
อืม อ่า
เออ
คือมันไม่พอดีกับสิ่งที่แบบรถเมย์ชอบ แล้วเวลาเราได้กลิ่นเราจะรู้สึกว่าเราชอบแบบไหน
อืม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอเวลาเราลองใช้อันเนี้ยฉีดไปปุ๊บที่สำคัญคือมันอยู่นาน บางทีถ่ายละครทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น
กินยังอยู่
อืม
นะพี่มันอยู่
กลิ่นยังติดอยู่เลย
จริง
มันยังอยู่ตลอดเวลา ตอนแรกเนี่ยเวลาเราใช้นะคะ
นี่
ตอนที่รถเมย์ใช้เนี่ยรถเมย์จะฉีดตรงนี้ตรงข้อมือ
อืม
อืม
เวลาเราฉีดเนี่ยเราชอบทำแบบนี้เหมือนกันเราก็จะฉีดไปตรงข้อมือแล้วถูๆแล้วป้ายนี้ด้วย
แล้วก็แตะคอ
ต้องแปะนิด
อ่า
หลังใบหูนิดนึง
นึงแถวนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าอยู่กับเราเวลาเราขยับตัวเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นก็จะหอมไปทั้งวัน
ค่ะ
ฉีดตรงที่มันเป็นจุด
อย่างที่บอกว่า
ล้างมือกลิ่นยังไม่หลุดเลยค่ะ
ชีพจรต่าง
จริงจริง
มดดำเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเซ็กซี่
พี่ต้องการ
เซ็กซี่
เย้ายวนเย้ายวน
อยาก เมย์
ๆลี้ลับ
นะ
ฉันไม่ได้เหมือนเธอ8
ลี้ลับ
ปีไม่โดนแต่มือไม่ได้ค่ะหนู ฉีดต้องโดน
<laughs> นี่ถ้าของน้องต้องเป็นสีนี้
อ่า
มีความแบบว่าหวานหวานละมุนละมุนนุ่มๆเป็นสไตล์แบบคุณ
สวยสวยใสๆหวานหวาน
เออ
หนูคุณหนูเบาๆหรือตอนนี้ถ้าจะแบบว่าสดใสซาบซ่านิดหนึ่งก็ต้องนี่จ้ะ
อืม
สีใหม่ตัว summer ใช่ไหม
อันนี้เป็น summer ค่ะ
ค่ะ
มาสำหรับอากาศร้อนเหมาะกับเหงื่อ
เป็นตัวสีฟ้า อันนี้เวลาเราอันนี้ก็คือมันจะมีความแบบว่าเย็นๆ การที่เราจะเสียเงินกับอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องเลือกเลยว่าของเขามีคุณภาพจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้เนี่ยหัวน้ำหอมมาจากฝรั่งเศส ดังนั้นเนี่ยเชื่อมั่นได้เลยว่ากลิ่นมันจะอยู่
เออนี่หอม
หอมมาก
กับเรานานที่สำคัญเนี่ยมี
เออนี่หอม
ค่ะ
สถาบัน
อีฟล่า
นานาชาติรับรองมาเรียบร้อย
อิฟลา
ครับ
จาก IFRA จากสวิตเซอร์แลนด์ดังนั้นคุณมั่นใจได้รถเมล์ลองใช้แล้วคือไม่แพ้
ฮะ
อืม
อันนี้สำคัญด้วยบางทีใช้แล้วไม่เวียนหัว
อืม
ที่สำคัญคือกลิ่นติดทนนานแล้วก็หอม
อืม
น้องเขายังแซวกันอยู่เลยมีบางคนบอกว่าเคยเจอพี่รถเมย์เดินผ่านกันแล้วได้กลิ่นตัวแล้วหอมอ่ะ
อืม
เออเดิน
นี่
คือแบบ
ผ่านมาแล้วกลิ่นยังอยู่เลยกลิ่นยัง
ฮะ
ใช่เดินผ่านไปแล้วกลิ่นยังติดอยู่เลยต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่เคยไป
ติดอยู่เลย เออ
talk รายการไหนถ้าไม่ได้ใช้จริงๆอันนี้บอกเลยว่าใช้จริงๆแล้วชอบจริงๆถึงมานะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเขายังไม่ได้เอาอันนี้มาให้เราใช้
เออ
ค่ะ
แล้วพอเขาเอาโลชั่นมาเขารู้อยู่แล้วว่ารถเมย์เป็นคนชอบใช้โลชั่นใช้
เออ
เออ
มาต้องแบบเป็น10 ปีแล้วดังนั้นพอเขาให้มาพอเราทดลองปุ๊บเราชอบมากอันนี้ก็ทามานะวันนี้
ติดใจเลย
อืม
คือทาทุกวันติดอยู่ในรถเลยค่ะมีทุกกลิ่นทุกสีดังนั้นทุกคนควรจะต้องมี
ครับ ครับ
มาดามฟินไปไว้ที่บ้านนะคะ
โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณรถเมย์มากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
คุณพี่ขอบคุณ
มากครับรถเมล์ครับสวัสดี
มาก ขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ